พี่น้องมาเด้อมากินข้าวเที่ยงก็ข้าวบ่ายพร้อมกันนะคะข้าวเจ้า แรดิชเก็บมาจากรังเมื่อกี้นะคะที่ปลูกไว้หลังบ้าน ตำถั่วแปฝรั่งใส่ตอนปลาแดกเน้นๆเนาะ ทอดปลาอีฮือหรือปลาหมึกของแม่พินไหมานะคะปลาอีฮือหรือปลาหมึกนะคะ โฟกัสอยู่ที่ตำถั่วแล้วกันนะคะหิวจนเสียงฟาวแล้วจ้าตอนปลาแดกเน้นๆแล้วกันเนาะอ่ะเบิ่งซ้ำนี่กับพ่อดอกลงมือลงไม้กันเลยหิวแล้วนะคะข้าว สไตล์คนบ้านบ้านกับคนบ้านบ้านน้ำไม่ใหญ่น้อยกินมือ เสียงดังแน่เด้อมื้อนี้ เสียงห่อแข่งกันไปหน่อย ปลาอีฮือ ปลาอีฮือ เคยกินบ่ บายข้าวเหนียว อันนี้ปลาแดกปลาแดก มีหน่อยหนึ่ง แหกขึ้นเจอยู่ ว่าในสุก มันเลยดังเสียงพัดลม ไหลความร้อน ยำมาโตมาตอน Warm ute.
Kalt.
Aha.
Passt so.
Sechs.
6 nära 7.
Mm.
Ja. It's not so good. Have small under.
ค่ะ อ๋อนี่วะ วันนี้มาซองเบิ่งผักไม่ได้ มันก็ต้องออกหัวแต่ว่าต้องกินแล้ว Kan du stäng fläck ทักทัก น้อยเราปิด พัดลมให้ก่อน พัดลมดูดความร้อน แม่เพ่นให้ปลาหมึกมา กินต่อเฮา กวนข่อยแท้ๆ พ่อใหญ่นี่ ถอยมาแต่จะบ่เห็นกับข้าว ย้านกล้องแม่ใหญ่เหี่ย ยับกล้องแม่ใหญ่น้อยบาด มันก็เลยดับของข่อยไปเลยเนาะ เพิ่นว่าว่างเมนโตะ ปลาแดกปากกะดี แซ่บๆ ปลาแดกขี้ก้าง ท้ายกระป๋อง ปลาแดกเฮ็ดเองมื้อนั้นหมดแล้วจ้ะ ที่ว่าเอาปลากระบอกมาเฮ็ด ไปเบิ่งฮ้านแขกมื้อนี้ก็บ่มา บ่มี ไปจอบจะมาเฮ็ดปลาแดกหั่นล่ะ ก้างเห็นบ่ คำสุดท้าย แม่พินให้ปลาหมึกมาถุงหนึ่ง ทอดแล้วเครื่องหนึ่ง ยังเครื่องหนึ่ง แม่น้อยเก็บไว้เครื่องหนึ่ง แม่น้อยสินึ่งข้าวเหนียว บ่ายข้าวเหนียว คึดอยาก ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ทอดปลาหมึกใหม่ๆ บ่ายข้าว แซ่บปานหยัง เด็กน้อยสมัยซุมื้อนี้เคยกินบ่น้อ <laughs> สมัยเฮานี่เนาะ สมัยแต่กี้ผู้ใดมีเงินซื้อปลาหมึกรวยเด้ รวยเด้ คนบ้านนอกเนี่ย ผู้ใดมีเงินซื้อปลาหมึกให้ลูกกินนี่แสดงว่าเติบหนึ่ง ปลาหมึกแห้ง ทอดแล้วเพิ่นก็ใส่คำข้าวให้ใหญ่ๆ ปั้นคำข้าวใหญ่ๆ ส่ำนี่ ให้ปลาหมึกตัวหนึ่ง ข้าวหลายๆค่ะ กินปลาหมึกน้อยๆยอมๆ ปลาหมึกกระบอนปลาหมึกเกรดดีเด้ มันบ่ยอมมันก็ต้องยอมเพราะว่ามันเค็มเนาะ ปลาหมึกแพจังสิอย่าหวังว่าสิได้กิน กินปลาหมึกโตมันปลาหมึกกระต่อย รุ่นนั้น ถูกที่สุดตัวน้อยๆเข้มๆอะ ผู้เฒ่าทอด แซ่บแซ่บ ปั่นย่างไปย่างมาอิ่มย้อน ลางคนเพิ่นบ่ทอดเพิ่นนึ่งข้าวแล้วเพิ่นจี่ในไฟให้ ยามมื้อเช้าแม่นแท้กินหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ สะใจอยู่เนี่ย เลิกเรียนมาแล้วไปหาซื้อของ ร้านไทยแน่ร้านแขกแน่ แบกเป้ย่างอ้อมเมืองมื้อนี้ พ่อใหญ่ไปรับ อยู่ร้านไทย รับแล้วก็เลยลวงไปเก็บจดหมายให้ลูกเพิ่นลูกเพิ่นไปเที่ยวต่างประเทศอีก กลับมาก็มาเฮ็ดอัน เนี่ยค่ะกำลังนึ่งอยู่เนี่ย แห่ขึ้น แห่ขึ้นผักแห่ขึ้นเจ นึ่งแล้วล่ะค่ะรอให้มันเย็นบัด รอให้มันเย็นเฮาจั่งสิได้หั่น ทอดให้พี่น้องเบิ่ง คือจะกินบ่ได้ดอกตอนนี้เพราะกินข้าวแล้ว แต่ว่ามื้อแลง เบิดผัก อ่อนดีดี ม้วนคำผักไว้ บักถั่วแปฝรั่งตำแซ่บกรอบหวาน แซ่บกว่าไทย ถั่วไทย ไม่ต้องห่วง กระดาษวางไว้อ้อมทิศนี่มีอีกอันหนึ่ง แซ่บ แซ่บสะใจ มื้ออื่นไปเรียนบ่าย ถามครูแล้วมื้อนี้ วันศุกร์เธอจะปิ้งย่างบ่ ครูเลยว่าอากาศมันผีบ้าผีบอ เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหิมะ เดี๋ยวฝนตก ครูก็เลยว่าวันศุกร์บ่ต้องปิ้งย่าง ครูจะเอากาแฟไปให้กินกับขนม แม่น้อยก็เลยบ่ได้ซื้อของมาเฮ็ด แต่ว่าจะมีการเล่นเกม ครูจะเอา คำถาม ไปติดไว้ ตามทางเขาย่าง ย่างแต่โรงเรียน ไปสวนสาธารณะหลังสระว่ายน้ำ เขาก็จะเล่นเกมไป ครูให้ตั้งคำถาม คนละหนึ่งคำถาม ทุกคนในห้อง เพื่อจะไปติดตามทางย่างกันล่ะ หน่อยเขียนชื่อ เจ้าของกำกับไว้นำว่าคำถามเจ้าของอันใด พอย่างไปถึงก็ให้หมู่จดใส่กระดาษ คำตอบคืออิหยัง พอไปครบทุกด่านแล้วเราก็จะมานั่งคุยกันกินกาแฟไป ตรวจคำตอบไป เว้ากันโสกันสร้างความสัมพันธ์กัน ถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายคลิปให้เบิ่งเป็นบางช่วงนะคะนะ เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่าคนที่เขาอยู่ใกล้เรา ขออภัยพี่น้องอิ่มอีหลี เออเอา เอิม อิ่มทั้ง น้ำไหล ลมตี กลับมาตอนแรกว่าสิกินเลยบ่ได้กิน มาหั่นผักหั่นหยังอยู่ แล้วแม่น้อยถ่ายมาให้เบิ่งค่ะบรรยากาศ หวังว่ามื้อนั้นหิมะสิบ่ตกเด้อ เป็นบ้า พฤษภามีหิมะ จากลาไปแล้ว อิ่มครับ อิ่มจริงๆ เกือบหมด แล้วตำถ้วยอยู่หน่อยนึง แล้วคว่ำไว้ แลงหิวก็มากินอีก กินของเก่า ครูที่สอนแม่น้อย เพิ่นสิหมดสัญญา วันที่ 14 ดังนั้น เพิ่นก็สิกล่าวคำว่าจากลากันก่อน มื้อวันศุกร์ หลังจากที่เล่นเกมและนั่งกินกาแฟเสร็จก็สิจากลากันก่อน เป็นการจากลาครูด้วย แล้วก็พออาทิตย์หน้าก็ครูคนใหม่จะมา เฮาก็บ่ฮู้ว่าครูคนใหม่สิใจดีคือคนเก่าบ่ ยังบ่รู้ เดี๋ยวรายงานให้ฟังนะคะ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ